สวัสดีครับผมอาจารย์ Pangchang ทยาหทัย มาทำนายดวงประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟังตามเดือนเกิดของท่านได้เลยครับ ดวงประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของท่านที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ สถานการณ์ทั่วไปในช่วงนี้ มีเกณฑ์อารมณ์แปรปรวนง่าย ต้องระวังความคิดลบหรือว่ามองโลกในแง่ร้าย จะทำให้จิตใจยิ่งแย่ลงนะครับ ในช่วงนี้ผมแนะนำให้ท่านขยันทำนู่นทำนี่ที่เป็นประโยชน์ เพื่อเบี่ยงเบนตนเองไปในทางที่ดี แต่ทำแล้วต้องอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับ ดวงจะแกล้งให้พลิกผัน ให้คิดว่าทำดีมีประโยชน์ก็พอ ดวงการเงินของท่านที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ ยังมีเงินใช้จ่ายเป็นปกติ ซึ่งใช้จ่ายไปกับเรื่องของครอบครัวบ้าน คนคุ้นเคย รวมทั้งมีเกณฑ์ใช้จ่ายในเรื่องยานพาหนะรถรา ซึ่งต้องระวังเป็นพิเศษในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องรถ แบตเตอรี่และหัวเทียน ดวงการงานของท่านที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ มีงานที่เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีและเป็นประโยชน์กับคนอื่น ซึ่งจะทำให้คุณได้รับการยอมรับ ได้รับการตอบแทนและได้รับคำขอบคุณด้วย ดวงความรักของท่านที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ ช่วงนี้มีเกณฑ์อึดอัดกับคนรักมากเป็นพิเศษ คุณจะรู้สึกเหมือนเขาหรือเธอ เข้ามาจู้จี้ขี้บ่นวุ่นวาย แต่นั่นเป็นเพราะว่าเขาเห็นปัญหาที่ต้องเข้ามาช่วยบริหารจัดการ ผมแนะนำให้แก้เคล็ดเสริมดวงเรื่องความรักนี้ ด้วยการนั่งสมาธิหรือไหว้พระสวดมนต์ ดวงสุขภาพของท่านที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ ต้องระมัดระวังในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปากฟัน รวมทั้งความกังวลที่เกี่ยวข้องกับศีรษะและเส้นผม ฟังดวงของท่านที่เกิดเดือนอื่นๆได้ในคลิปต่อไปนะครับ ท่านที่สนใจตรวจดวงชะตาละเอียด หรือเรียนโหราศาสตร์กับผมอาจารย์ Pangchang ทยาหทัย เชิญนะครับ